ผมวันนี้มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมกับเกม FreeFire นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น sniper นะครับ โดยใช้กระสุนแค่ สามสิบหรือห้าสิบนัดดีนะทุกคนนะฮะ ชุบ ชุบ โอ้มีศพอยู่ตรงนี้ฮะ มีศพอยู่ตรงนี้ ไหนมี snipe หรือเปล่าโอ้นี่ไง snipe ที่ต้องการครับ ของเพียบเลย โอเคมียาครับผม เราจะทิ้ง snipe เก่าไปเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บเสียงนี่หน่อยวะ โอเคนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมกระสุนห้าสิบเจ็ดนัดนะฮะ แต่ทิ้งเศษได้ไหมทิ้งเศษไม่ได้เอาทิ้งเศษไปเก้านัดแล้วกัน เหลือสี่สิบแปดนัดครับโอเค ไปฮะออกล่าได้ครับผม มีแค่ snipe อย่างเดียวนะส่วนปืนสั้นนี้ทิ้งไปเลยฮะ ไป มียาอยู่เจ็ดอัน กระเป๋าเหลือเฟือกันเนี่ย เดี๋ยวเก็บยาก่อนนะ โอเค พร้อมลุยฮะ เพราะเรามีเก็บเสียงด้วยนะ จะตามล่าราคาทุกคนนะ หาไอ้วอลกัน ผมยังไม่มีไอ้วอลนะผมมีแค่อันเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมว่าผมสู้ได้อยู่นะเอ้ยผมเจอเห็ด กินเห็ดกันนะเพราะตัวนี้ของผมมัน เห็ดมันเปลี่ยนเป็น อี เอ็กซ์ พี เลือดได้นะทุกคนนะ ผมเป็นหุ่นยนต์ ตัวพี่เป็นหุ่นยนต์นะทุกคนใครอยากให้พี่ใช้ปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์บอกมานะฮะ เฮ้ย airdrop ลอยฟ้าป่ะ airdrop ลอยฟ้าทุกคนนู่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 น อ่ะสิบกล่องละ เด็กดีต้องกินยาทุกคน เด็ก airdrop ลอยฟ้า เดี๋ยว snipe สองได้ไหมไหนดูสิ มันลอยฟ้าจริงหรือเปล่า มันน่าจะอยู่ข้างบนนะ ไปละผมไปละ ชุบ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 นี่คืออะไร ปืนนะไม่เอาไม่เอาทิ้งไหม เจอเห็ดฮะ ผมหาวงก่อนโอ้วงอยู่ไกลนะ ผมต้องไปบวกกลางวงอ่ะเฮ้ยคนเหลือสิบสองคนเองทุกคนอะไรวะ ผมหาของมันยากเย็นเหลือเกินนะเนี่ย กว่าจะหาของเจอเนี่ย คนเหลือสิบสองคนแล้วอะไรวะ กลัวตายขนาดนั้นเลยหรือไง อืมดูสิ ชุบชุบชุบ ดูซิว่ามีคนอยู่แถวนี้ไหมฮะ คนไม่มีด้วย ผมหาปืนในนี่สักหน่อยฮะ อ๋อผมเจอชิปฟ้าโอเค เก็บชิปไปยังเนี่ย โอเคเก็บเก็บชิปไปแล้วนะทุกคนนะ อยากได้ปืนตะขอสักอันหนึ่ง ไม่เอาปืนอันนี้ทิ้งไปผมจะใช้แค่สไน โอเค เดี๋ยวไปครับผม อยากได้ปืนตะขอ โอเคพกยามาเพียบเลย เด็กดีพกยาผม เหลือเก้าคนแล้วอะไรวะ เกินไป ไม่เอาปืนบอกก็ไม่เอาปืนไง น่าจะตั้งได้นะแบบไม่ต้องเก็บปืนเงี้ย โอ้โดนยิงหัวเพื่อนโดนยิงหัว เดี๋ยวแปดคนละผมยังไม่รู้รีโนอีเหน่เขาเลย เดี๋ยวดูซิ ทิ้งของอะไรมั่งวะเนี่ย สิบสิบสิบ สิบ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  เฮ้ยผมเจอคน ยิงไม่โดนนะ ร้อยยี่สิบสาม เด็กผมเจอแล้ว ต้นไม้เยอะมาก ร้อยเจ็ด อื้อหือ ผมอยู่เสียเปรียบไปเนี่ย สิบสิบสิบ ร้อยสิบแปด เรียบร้อยผม หาไอ้วอลก่อน ฆ่าได้หนึ่งตัว โอ้มีเกาะสามไอ้วอลฮะ โอเค ผมไม่ต้องการอะไรแล้วนอกจากไอ้วอล ส่วนปองปืนเนี่ยผมจะทิ้งไปนะฮะ โอเคปืนกลทิ้งไปเลยฮะ ไม่ใช้ครับผม ระเบิดกระสุนอะไรก็โอเคนะฮะ เอาละไปลุยฮะ เดี๋ยวกระสุนอีกสี่สิบนัดนะคนอีกห้าคนนะฮะ มีใครอยู่ไหมแถวนี้ ฉันต้องการคน ขอฉันยิงหน่อยได้ไหม ชึบชึบชึบเอ้ยผมเจอคนข้างหน้าทุกคน ผมจะวิ่งอ้อมหลังมันดีกว่า What? What the fuck? ผมจะโดนเดดโซนฆ่าตายไปเนี่ย เอามันไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเนี่ย ก็เห็นอยู่แวบๆที่ไหน โอ้ย ระเบิดฮะ ระเบิดแรงมาก ชุบชุบ โอเคผมไม่เห็นคนละ ไปไหนนะไม่รู้ โอ้ตรงนี้ตรงนี้เลย โอ้มันโดดลงอย่างที่เลย คนหรือจิ้งจอกเนี่ย โอ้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  เก้าสิบเก้าแล้ว ผมมีระเบิดด้วยทุกคน แตกไป เหลือสี่คนนะ โอเค เกาะผมยังอยู่ดีนะ ชึบ โอเค โอเคครับผม ปืนนะเป็นปืนนี้ไม่เอาฮะทิ้งไปเลยฮะ ผมจะใช้แต่ อันนี้เลยผมซ่อมเกาะก่อน โอเค ผมจะใช้แต่สไนผมเหลือลูกกระสุนอยู่ยี่สิบห้านัดแล้วนะทุกคนนะ พี่เหลือกระสุนอยู่ยี่สิบห้านัด วงมาแล้ว วงมาแล้ววงมาแล้ว ชุบโอเค เจอคนตรงนู้น เจอคนตรงนู้นหนึ่งคนฮะ ไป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  ร้อยยี่สิบสาม เรียบร้อยแตก เหลือแค่หนึ่งคนฮะ เหลือแค่หนึ่งคน ตรงไหนวะ อีกหนึ่งคนอยู่ตรงไหน ชุบ เหลือแค่หนึ่งคนนะทุกคนนะ วงเหลือสิบหกวิอะ หนึ่งคนอยู่ไหนวะ ผมหาอีกหนึ่งคนไม่เจอทุกคน ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมวิ่งวิ่งไว้ก่อนนะ อาจจะอยู่ข้างหลังผมก็ได้ แต่ผมไม่เห็นมันนะ เอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังครับผม ยิงไม่โดน ร้อยกว่า เอ้ยยิงไม่โดน เรียบร้อย snipe อย่างเดียว กับกระสุนห้าสิบนัด ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมสำหรับ อ่านี่นะ sniper นะ snipe อย่างเดียวนะฮะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะโอเค วางระเบิดก่อน โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย